สวัสดีนะครับ ทักทายครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบเหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ
บ่นำสิ่งวะ
นี่ครับ เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ เป็นอุบัติเหตุครับ เอิ้นอุบัติเหตุบ่เนี่ย
โอ้ย บ่แล้ว
นี่ครับ โอ้
อาชญากรรม
หนักเลยครับ
บาดเจ็บนะ
ทางทรุดครับ ทางทรุด ทางเป็นหลุมเป็นโพรง รถหนัก
รถบ่หนักแต่ดินหนัก
เหตุการณ์ก็ตามภาพนี่นะครับ โอ้
จ้างรถไถก็บ่ขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้คาด บ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วคันหนึ่งใส่ดินเลยล่ะ
มาแบบแก่นห้องหล่อ หล่อ หล่อเล็กนะห้องแก่เนี่ย
หนักเลยครับงานนี้ ถามคนขับบอกว่าแอบกันกับรถกระบะครับ บ่ฮู้ว่าทางจะทรุดแนวนี้
ไม่รู้ว่าทางมีฮู
ว่ามันของด้วยนี่
เออ ตามภาพครับ เป็นรถทีมงานนะครับ แล่นดินนำกันนี่แหละครับ
รถเขาเลย รถเขาเลย เขาเอาเลย
การจราจรติดขัดแน่ครับช่วงนี้
นี่ก็รถบ้าน
เนี่ย เฮ็ดหยังล่ะทางนั้น โอ้ย เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
ไปน้ำนี่แทงมือ
อันแม่นบ่ล่ะ โอ้ย ทีมงานกำลังไปย้ายรถแมคโครอยู่ครับ ว่าเอาขึ้นจั่งใด
เกือบได้ซัดเบ็ดอีกอะ
มันตกกล่องเขาอยู่
ติดกล้องแล้ว ติดกล้องแล้วหน่อยหนึ่ง
การแสดงเกิดขึ้นอีก
เอ้ย สัมภาษณ์คนขับครับ เบียดเทอร์โบ
อืมยังมาสัมผัส
เป็นยังไงก็เหตุการณ์
บ่ได้เป็นหยังโอ้ย
แอบรถกระบะบ่ ฮะ
<laughs>
มันปุ๊บลงเลยบ่ โอ้หัวอย่างเดียวเว้ย นี่ครับ
ตั้งนี่โกนเขาอยู่ตัวบ่ได้
นี่ครับซาเลยครับ เสลียขาด เต่าแหนบหลังขาด
โกนเข้าไปบ่เลยเสมอแล้วนี่ก็ได้ สิสอดเป็นผู้บ่จักแล้ว
ขึ้นแนวไหนแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ แต่ติดตามคลิปต่อไปครับ ตอนมากู้ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ